สถานีสุขุมวิททุกคนเลย หลังจากที่มานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพี่น้องมา สถานีสุขุมวิท ขึ้นมาพี่น้องบันไดโอ้ย นักท่องเที่ยวหลายแฮง ไปพี่น้องไปชมเบิ่งบรรยากาศ ด้านบนเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเลย มาฮอดอโศกแล้วทุกคนฮอดอโศกแล้ว พี่น้องเอ้ยความอลังการ คนหลายแห่งอะไรทุกคน นักท่องเที่ยวหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องความอลังการโอ้สวยงามอลังการมากๆเลยทุกคนเลย โอ้ อ๋อ ไปท่านผู้ชมเอ๋ยหลังจาก ที่บ่อทองนั่ง รถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพี่น้องก็ขึ้นมา สถานี BTS อโศกพี่น้อง บ่อทองก็สิมุ่งหน้าไปทางห้าแยกลาดพร้าวทุกคน ซื้อตั๋วก่อนพี่น้อง ซื้อตั๋วไปห้าแยกลาดพร้าวต่อ ไปท่านผู้ชม ไปห้าแยกลาดพร้าวต่อ โอ้เบิ่งเขาเจ้าลงมาเนาะทุกคนเจ้าลงมา เนาะไปทางไหนเนาะบัด โอ้ มาทางนี้พี่น้อง จะไปห้าแยกลาดพร้าวต่อทุกคนเลย นี่ขึ้นบันไดเอาบันไดเลื่อนมันพัง นี่พี่น้อง โอ้ เบิ่งบันไดความสวยงามทุกคน เจ้าเฮ็ดอย่างสวยอย่างงามเลย ทาสี ประดับประดาตกแต่ง
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้า BTS ขอความร่วมมือทุกท่านใช้บัตรโดยสารให้ถูกประเภท
สวยงามอลังการ
และให้ความร่วมมือแก่เจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบหลักฐานแสดงสิทธิการใช้บัตรโดยสารสำหรับนักเรียน
นี่พี่น้อง นี่นักท่องเที่ยวก็หลายอยู่เด้ทุกคน
ผู้สูงอายุเมื่อร้องขอ กรณีตรวจพบว่า
อันนี้ก็อยู่สถานีอโศกพี่น้อง
ท่านใช้บัตรผิดประเภท เจ้าหน้าที่จะริบบัตรโดยสารไม่คืนเที่ยวเดินทาง และปรับเป็นจำนวน 20 เท่าของอัตราค่าโดยสารสูงสุด
สิมุ่งหน้าไปห้าแยกลาดพร้าว
Attention please. Passengers are requested to only use card in accordance with terms of use.
นี่มีลิฟต์พร้อมนะทุกคน
Please cooperate by presenting proof of identity to BTS staff upon request.
ขึ้นลิฟต์ก็ได้ มีลิฟต์พร้อม
Misuse of cards or abuse of card conditions will result in forfeiture of the card, together with any remaining interest.
ไปชมเบิ่งบรรยากาศฝั่ง นั้นกันเนาะทุกคน นี่
In addition, a fine of not exceeding 20 times the maximum fare will be imposed.
ไปท่านผู้ชม ไปหาแยกลาดพร้าวต่อ ไปท่านผู้ชมมาแล้ว โอ้คนหลายแห่ง คนหลายหลายพี่น้อง สวยงาม เต็มเลย ไปท่านผู้ชม ท่านผู้ชม อันนี้คืออยู่สถานีหมอชิตนะทุกคน สถานีหมอชิต นี่ว่าท่องมาคันนี้นะทุกคน โอ้ โอ้ฝั่งนี้ไปแล้วไปแล้วพี่น้องฝั่งนี้ไปแล้ว ฝั่งนี้ไปแล้วทุกคน คน ป๊าดทุกพี่น้องความสวยงามความอลังการของเมืองไทยมันตีพี่น้อง ทางรถไฟฟ้าเขาเจ้า อ๋อ ต้นนี้ก็สมุ่งหนาไปทางพุ่นเด้พี่น้องไปทาง ห้าแยกลาดพร้าวนะทุกคนโอ้ยอลังการขนาดเลย โอ้โธ่ว้าวว้าวว้าวสุดยอดอีหลีทุกคนเลย ท่านเลย โอ้พิลึกพิโลแท้ว่าเมืองไทยเบิ่งตี้อยู่ข้างล่างก็เป็นถนน ทางรถยนต์พี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่นสวนจตุจักรป๊าดโธ่ เป็นสวน อยู่ในกลางกรุงเทพพี่น้องอุ้ยต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆสวยงามอลังการขนาดเลยทุกคนเลย ป๊าดโธ่พุ่นฝั่งนั้นทุกคนเลย คนก็หลายนะสถานีหมอชิตนะอยู่หม่องนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวบ่าวทองสิลองลงไปเบิ่งฝั่งนั้นนะทุกคน ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคน ป๊าดโธ่ ท่านผู้ชมเอ้ย เมืองไทยเฮ็ดได้จั่งใดเนาะทุกคน พิลึกพิโลโพดโพเอาแท้เอาว่า ท่านผู้ชมเอ้ย พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ หม่องจอดรถเขาเจ้า ติ เต็มเลย ป๊าดโธ่ เขาเจ้าบ่ย้านหายบ่ เอารถมาถิ่มไว้จั่งซี้เนาะพี่น้อง พุ้นทางในก็เป็นหม่องจอดรถเนาะ ทางในนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหม่องจอดรถโดยเฉพาะนะทุกคน โอ้ ท่านผู้ชม
For เคหะ
ส่วนต้นนี้ก็จะมุ่งหน้าไปทางเคหะนะทุกคน ป๊าดโธ่ นักท่องเที่ยวหลายๆ ท่านผู้ชมเอ้ย
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีปลายทางเคหะ
หลายแฮงอีหลีพี่น้อง พุ้น จักคนขึ้นคนลง
This train is for เคหะ
โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยบ่าวทองอยู่ฝั่งนั้นนะทุกคน อยู่ฝั่งนั้น อันนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ พุ้นเบิ่งถนนหนทางของเมืองไทยพี่น้องเอ้ย บ่จัก ข้างนี้ก็มี ทางกลางก็มี ฝั่งนั้นก็มีพี่น้องเอ้ย ความหลายพุ้น อยู่ข้างบนก็สิเป็นรางรถไฟนะทุกคน ป๊าดโธ่ ท่านผู้ชมเอ้ย ประเทศไทยเฮ็ดได้จั่งใด สุดยอดอีหลี ประเทศกำลังพัฒนา ประเทศกำลังสร้าง กำลังพัฒนาเนาะพี่น้อง เจริญรุ่งเรืองทุกคนเลย น้ำไหลไฟสว่าง พุ้นมีแต่ตึกใหญ่ตึกสูงพุ้นพี่น้องเอ้ย มีสวนป่านำพุ้น ส่วนขบวนตัวนี้นะพี่น้อง ก็สิมุ่งหน้าไปทางห้าแยกลาดพร้าว เพราะว่าบ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปทางห้าแยกลาดพร้าว แต่ว่ามาฮอดนี่ ลงมารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งจักหน่อยนะทุกคน มาเถอะ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว รถมาแล้ว บ่าวทองสิมุ่งหน้าไปทางห้าแยกลาดพร้าวนะทุกคน มาแล้ว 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 มาแล้วทุกคนเลย โอ้ คนก็หลายหลาย ไปท่านผู้ชม ไป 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 โอ้ ชุลมุนกันเลยทุกคนเลย คน คน ไป ไปท่านผู้ชมเอ้ย มาฮอดห้าแยกลาดพร้าวเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย นี่ อันนี้คือเซ็นทรัลนะทุกคน เซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลห้าแยกลาดพร้าวพี่น้อง ไปพี่น้อง บ่าวทองสิลงด้านล่างนะทุกคน มานี่ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดห้าแยกลาดพร้าวแล้วทุกคนเด้อ อันนี้ก็สิออกไปด้านนอกแล้วทุกคน ไปพี่น้อง นี่ท่านผู้ชมเอ้ย มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว ห้าแยกลาดพร้าว คนพี่น้องเอ้ย คนก็หลายหลายอยู่ในห้างทุกคนเอ้ย คนเข้าห้างหลายแฮงอีหลีพี่น้อง นี่คือห้าแยกลาดพร้าว โอ้ย ความอลังการของเมืองไทยทุกคนเอ้ย เบิ่งเอานี่ ประเทศไทย เขาเจ้าเฮ็ดได้จั่งใด สร้างได้จั่งใดเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวสิพาไปชมเบิ่งบนสกายวอล์กจักหน่อยเนาะทุกคน ป๊าดโธ่ บ่าวทองก็สะออนแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสกายวอล์กตัวนี้ก็สิมุ่งหน้าไปทางพหลโยธินเนาะพี่น้อง พหลโยธิน พุ้น โอ้ พี่น้อง หม่องนี้ แบบว่ามันไร้สายไฟเนาะพี่น้อง บ่มีสายไฟจักเส้นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งติถนนหนทาง โอ้ สุดยอด สุดยอดอีหลี โอ้ เบิ่งติ เขาเจ้าเฮ็ดนะ พิลึกพิโลอีหลีเด้อพี่น้อง นี่มีลิฟต์พร้อมเด้อนี่ นี่หม่องนี้ก็เป็นลิฟต์นะทุกคน นี่ลิฟต์นะตัวนี้ โอ้ เป็นลิฟต์ โธ่ เบิ่งติ ทางนี้ก็มี ทางนั้นก็มี ถนนหนทางกว้างใหญ่ไพศาล โอ้ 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 อลังการขนาดเลยทุกคนเอ้ย พุ้นนะ สุดยอดอีหลี เมืองไทย ความยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องเอ้ย นี่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะทุกคน พุ้นนะ ป๊าดโธ่ เบิ่งนี่พี่น้อง ความอลังการของเมืองไทยพี่น้องเอ้ย นี่เฮ็ดสกายวอล์ก หรือว่าสะพานข้ามถนนลอยฟ้านะทุกคน เบิ่งตินี่ ไปฝั่งนั้นแล้วก็ข้ามมาทางตรงกลางพี่น้อง แล้วก็ข้ามไปเข้าห้างเลยทุกคน โอ้ สุดยอดอลังการขนาดเลย ประเทศไทย เขาเจ้าเฮ็ดได้จั่งใดวะทุกคนเอ้ย พุ้น ยาวๆ นะทุกคน ยาวขนาดเลยนี่ เบิ่งถนนหนทางอยู่ข้างล่างนะทุกคน โอ้ สุดยอดอีหลี ท่านผู้ชมเอ้ย พุ้น นักท่องเที่ยวก็หลายหลาย จักเขาเจ้ามาแต่ทางใด คน พุ้น ทางรถไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย ลาดพร้าวพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นซอยเข้าไปทางพุ้นแหละพี่น้อง ด เอ้า ท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะ บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ มักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม สิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้อง บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ